เฮ้เฮ้ทำดิเอ๊ะดูไหม ฟังไหมเพลงดูเขาทำอะไรนะ หันมาดูดู มัวแต่คุยอ่ะดูดูโลกนี่หันมาเร็ว หันมาทางนี้เอ๊ะ ยังไม่เห็นเหรอลูก
<laughs>
ยังไม่เห็นเหรอ เห็นยังหันมาเร็วหันมาเร็ว
แล้วคุยเรื่อง
เร็ว
คุยอะไรกัน
หันมา เร็ว
คุยอะไรกัน
หันมา เห็นยังลูกนี่ นี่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  ดูมือ
เออ
ดูมือแม่
คุย
นี่ลูก
คุยอะไรกันลูก
ขี้โม้ ร้องเพลงฟังหน่อย ดูดิเห็นยังเลยข้าว นี่นี่นี่ นี่นี่ ดูดิ
<laughs> โวยวายเสียงดัง
ยังไม่เห็นเหรอลูก
คุยเสียงดัง กอข้าว กอข้าวกอข้าวคุยเสียงดังแท้ <laughs> กอข้าวคุยเสียงดังแท้ <laughs>
จ้า จ้า จ้า
คุยนานเนี่ยวันนี้คุยนานแหละ
เห็นยังลูก นี่นี่นี่ นี่นี่ลูกนี่ นี่นี่
ไม่สน
นี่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 
เขาอยากจะคุยอ่ะ
นี่นี่ นี่เลยลูกนี่ ไม่เห็น
เขาอยากจะคุยอ่ะ
ไม่เห็นเหรอเห็นยัง เห็นยังนี่ เอ๊ะไม่มอง ไม่มอง จ้ะ